ทีนี้ไปติดตามเรื่องของการแจ้งเตือน cell broadcast อย่างที่ว่าเราเคยมีการแจ้งเตือนมาหลายครั้งนะคะการทดลองโดยปภ.
ครับผมใช้งานกันแล้วนะ
ทีนี้ค่ะทางปภ.เองก็ได้มีการยกระดับการแจ้งเตือนภัยของประเทศไทยที่ Alert อย่างรวดเร็วแม่นยำเข้าถึงประชาชนได้ทุกช่องทางค่ะ สถานการณ์ภัยพิบัติที่อาจจะเกิดเพิ่มขึ้นในระยะนี้ค่ะทางรัฐบาลเองก็ได้ให้ความสำคัญกับการพัฒนาระบบแจ้งเตือนภัยของประเทศโดย T-Alert ของกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกระทรวงมหาดไทยค่ะก็ได้จัดทำขึ้นจากความร่วมมือของทุกภาคส่วนรวมไปถึงการให้บริการเครือข่ายมือถือ AIS True และก็ NT เพื่อยกระดับการแจ้งเตือนให้มีมาตรฐานรวดเร็วและก็ครอบคลุมค่ะระบบนี้ก็ทำหน้าที่เชื่อมโยงในการทำงานจากส่วนกลางไปจนถึงพื้นที่ใช้ทางสัญญาณโทรศัพท์มือถือหรือว่า cell broadcast นะคะ SMS ห่อเตือนภัยเครื่องรับสัญญาณและก็กลไกท้องถิ่นเพื่อที่จะให้ประชาชนในพื้นที่เสี่ยงค่ะได้รับข้อมูลอย่างครบถ้วนและก็ท่วงทันท่วงที่นะโดยครอบคลุมภัยพิบัติ8ประเภทด้วยกันค่ะก็ได้แก่แผ่นดินไหวสึนามิวาตภัยอุทกภัยดินโคลนถล่มภัยหนาวภัยจาก PM 2.5 และก็เหตุรุนแรงในพื้นที่สาธารณะค่ะทางนี้ก็ยังมีการเร่งจัดทำมาตรฐานเพิ่มเติมอีก6ประเภทภัยก็คาดว่าจะแล้วเสร็จภายในปี 2569 นี้นั่นเองค่ะ
อืม